ฤกษ์ดีทุกเวลาที่ประพฤติชอบ สุนักขัตตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สุหุตถิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง บรัมมจาริสุ สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี และบูชาดี ในพรหมจารีบุคคล ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ถึงการประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา และใจ ประพฤติดีเวลาใดก็เป็นเวลาดีเมื่อนั้น แล้วตรัสสรุปด้วยภาษิตนี้เป็นต้น สุนักขัตตัง ฤกษ์ดีคือ เวลาที่ประพฤติสุจริตสาม สุปภาตังได้แก่ วันที่สว่างไสว แม้การลุกจากที่นอน ก็ชื่อว่าสุหุตถิตัง ลุกขึ้นด้วยดี รุ่งดี แม้ขณะของวันนั้นก็ชื่อว่าสุขโน ขณะดี แม้ยามของวันนั้นก็ชื่อว่าสุมุหุตโต ยามดี คราวดี เวลาดี เมื่อให้ทานในผู้ประพฤติธรรมอันประเสริฐ ในมื้อนั้นประพฤติสุจริตสามสมบูรณ์แล้วก็ชื่อว่าสุยิฏฐัง บูชาดีแล้ว คนหมู่หนึ่งเห็นดงเป็นบ้าน เห็นเฮือนเป็นป่า เห็นท่าน้ำเป็นดาวด่านเสือ ความหมายมีคนกลุ่มหนึ่งเห็นดงเป็นบ้าน เห็นบ้านเมืองเป็นป่า เห็นท่าน้ำเป็นด่านดงเสือ คำอธิบายผู้แสวงหาความวิเวกทั้งกายและทั้งจิตจะมองเห็นว่าป่าดงเถื่อนถ้ำคือที่บ้านเฮือนที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุดสำหรับการประกอบกิจคือการบำเพ็ญสมณธรรมทำความเพียร และเห็นว่าหมู่บ้านเฮือนซ่านที่มีคนอยู่อาศัยมากมายว่าเป็นป่าที่รกสัตว์และวุ่นวายน่ากลัว เห็นว่าสตรีเพศคือท่าน้ำหรือด่านดงเสือที่จะต้องระมัดระวัง บุพเบจะกตปุญญาตา บุญคุณสร้างบารมีพร้อมพำ ทำแต่ความดีใจใจ ไผบ่ยองก็สั่งตามแล้วพี่น้องเอ้ย